สวัสดีจ้า พี่น้องในประเทศถึงต่างประเทศ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง หน้านี่บ่เห็น โอ้ย ย้อนแสงพี่น้อง ฮ้อนเหลื่อมตา มื้อนี้พาพี่น้องเขาขึ้นภูขึ้นเขาหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ อยู่เทิงหลังภูเด้อพี่น้องนี่ พาพี่น้องขึ้นภูขึ้นเขามาหาเห็ด จักสิได้สิหมานปานใดดอกพี่น้อง ไปพี่น้องไปลุ้นนำกัน ว่าสิได้พอแกงบ่มื้อแลงนี่ บรรยากาศไต่ภูไต่เขาล่ะพี่น้องพุ้น เบิ่ง ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ภูมาหาเห็ดก็แบบนี้ล่ะพี่น้อง ไปบัดนี้พี่น้องหาเห็ด มานำกันกับสองคนคือเก่าล่ะพี่น้อง น้องสาว มื้อนี้มาสองคน มื้อนั้นมาสามคน
นี่ไงหลายดอกอยู่
นั่นแหละ
ดอกนี้งาม
เห็ดมาแล้วพี่น้อง
แต่ว่ามันบางเนาะ
พี่น้อง
ดอกมันบาง
แม่น
ตรงไหนที่อีกมัน บาง บางเกินไป เออ เดี๋ยว แต่ว่าดอกมันน้อย มันบาง
จุ่มเห็ดนั่นแหละพี่น้อง นี่ เอาบ่ได้ เอาสมไปเนี่ยพี่น้อง
ที่ขึ้น
อ่ะ
นี่ไง
นั่น แต่ว่ามันนั่น นั่น นั่น ใบตองตุ่นๆ แม่นบ่
ใช่
น่ะ
ตุ่นๆ นี่บ่
บ่ ทางหน้าอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน
บ่แม่น
บ่แม่น
ไปทางหน้าอีก ทางพี้
ใช่
บ่มีดอก บ่แม่น
บ่แม่น เออ บ่แม่น
บ่แม่น เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขมพี่น้อง เห็ดผึ้งขม สองดอก เห็ดผึ้งพี่น้อง ปาด ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ เห็นบ่เนาะ เห็ดน้ำหมาก นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดขาวดิน เห็ดหยังนี่ เห็ดเผิ้ง โอ้ย เอาบ่ได้แล้วพี่น้อง มันเฒ่า สองดอก เอาดอกนี้ก่อน สามดอกพุ้นพี่น้อง เห็ดขาวดิน พี่อีกดอกหนึ่ง พี่อีกดอกหนึ่ง ใส่เลย พี่ พุ้นอีกดอกหนึ่ง พี่พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งก็เห็ดหยังนี่ เอาเบิ่งก่อน โอ้ เห็ดนี่กินบ่ได้ กินไม่ได้ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย เห็ดเกิดดอกขี้ลายแฮงพี่น้อง แตกๆ ตาล้างยากแฮง อีกดอก โอ้ย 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 สะดุดฮากไม้พี่น้อง เกือบล้มปากแตก เกือบ เกือบ อีกดอกหนึ่งเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งนี่แกงแซ่บแซ่บดอกพี่น้อง ปาด เห็ดหาดพี่น้อง หลายคัก เห็นบ่เนาะพี่น้อง นี่ เห็ดนาแล หนึ่งดอก เห็ดเผิ้ง เห็ดผึ้ง ท้องขาวจุนพูน เห็ดผึ้ง แม่น เห็ดหมาก ดอกใหญ่คักพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดมันกำลังป่ง เห็ดถ่าน อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง หือ แม่น แม่นบ่ เห็ดหยังดอกนี่ บ่แม่นเห็ดกินดอกนี่ นี่ แม่น นั่น เห็ดหยังดอก ไม่ใช่เห็ดกินจ้า
นี่ก็ ป๊าด เห็ดโคก นี่ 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 ดอกน้อยมันก็มี
งามคัก
ดอกใหญ่มันก็มีเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเอาดอกน้อยก่อนค่ะ นี่แหละของมันแซ่บ ปิ้งป่นค่ะ มาสองคน
เอาไปปิ้งป่น
มาสองคนก็สิฟุกแต่นองานนี่ เมื่อวานมาสี่
มื้อนี้มาสอง
เขาไปตลาด เขาไปซื้ออิฐซื้อปูน
มาสร้างบ้านขึ้น
แต่ว่า
นั่น โอ้ย สองดอก
ของหันน่ะเห็ดหลังแหล่เต็มอยู่ มันเอาบ่ได้
มันดอกน้อยบ่
แม่น
สิได้เก็บหลายมื้ออยู่ติซะ
แล้วมื้ออื่นจังมา มื้ออันนี้ มื้อ
งามคัก
ถูกแท้น้อ ขอบคุณค่ะ นี่ เก็บเห็ดนี่ม่วนแฮงเกิน บ่แม่น มันอยู่ใน ขม เห็ดเผิ้งขม
ป๊าด พี่น้อง เห็ด เห็ดโขก หลายโพด มันหักเฒ่าแล้วพี่น้อง บ่เอา ตัวนี้เห็ดหยัง หือ
พอดีเจ้าของเขาเอิ้นนำพุ้น มันไปถอยหลัง ที่คนเก็บแต่ละทางนั้นเจ๊ นี่เฒ่าแฮง
ก็อย่าเอา
เอาที่มันโอเค
เอาที่มันโอเค โอเค
เห็ดโคก แซ่บอยู่ค่ะ ปิ้ง ป่น น้องขอให้เขาป่นเด้อ เพิ่นว่า <laughs> ถ้าได้จักดอกอยู่
เห็ดเขาไข่ก็บ่ทันเห็นพอดอก
แต่ว่าก็งามอยู่เด้อล่ะนะ คันลวกก็ได้อยู่นั่น เก็บไปก่อน จังว่ากัน
เอา
จ้า จังว่ากัน เก็บไปก่อนค่ะ
เห็ดหาด เห็ดหาดพี่น้อง เอาไปผัดน้ำมันหอย ปุ้ย งามค่ะ
แซ่บอยู่ไดนี่ นี่เอาดอกน้อยๆมัน นี่เห็ดหาดก็แซ่บคือกัน เนาะ นี่ดอกนี้งาม
<laughs> เลือกเอา มันหลายแฮงเห็ดอันนี้
แกงรวมกันน่ะแซ่บ รวมมิตร เห็ดหาด สองดอกนี้
รสชาติ
คือกัน
คือกันเบิดเลยบ่
เออ เฮาแกงใส่กันก็เลยบ่ฮู้ว่าอันใดเป็นจั่งใด แต่ฮู้แต่ว่ามันแซ่บไปนำกันนะ
คือบ่เอาละตัวนั้น จุ่มนั่น
มันเป็นนั่นซาน่ะ เอาหรือบ่
อุ้ย งามจนว่าก็อย่าเอาติดตัวใดมันขี้ลาย เลือกเอาเลย
พอแล้วค่ะ
พอแล้วเลยค่ะ
เพื่อสิได้เมือ เห็ดก็ได้หลายเติบแล้ว เต็มตาเด้อมื้อนี้ พากันเก็บเห็ดม่วนได้ ข้าวเช้าบ่ทันได้กิน
<laughs> ครึ้มคือฝนสิตกนี่เนาะ นั่นแหละพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอกพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเห็ด ป๊าด
เห็ดขอไข่กำลังเห็น ได้ป่นกับข้าวนี่แหละค่ะ นี่ งามอยู่ บ่ทันอ่อนปานใด โอ้ย ได้ใส่กระตาแล้วเด้อค่ะ
ดอกงามคักเนาะ ป๊าด เห็ดอะไร เห็ดหยังเป่านี่ นี่ขาวๆ แม่นเห็ดกินยังไง
ใส่
นี่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
โอ้ย ขาวดินพี่น้อง
ดอกหนึ่ง เห็ดขอไข่จ้า แต่ว่าคันใหญ่ก็สิบ่ใหญ่ดอก เพราะว่าหนอนกินดอก
ตื่น เห็ดนาแลดอกหนึ่งพี่น้อง จูมมัน มีดอกเดียวนี่ ตัวนี้อีกดอกหนึ่ง นี่สองดอกพี่น้อง หันมาทางพี้ก็เห็นอีก มีดก็เอามา <laughs> หัดบ่ได้ออกมาตัดขา นี่อีกดอกหนึ่ง
เห็ดน้ำหมาก น้ำหมากใหญ่
คือดอกน้อยแท้ใหญ่
มันได้บาน
โอ้ จูมมัน จูมมัน
แต่อยู่บ่องหันนำ เบิ่งกระดาษมันเป็นตะเก็บบ่
อยู่ในหลืบหิน
เออ นี่ โอ้ย มันน้อยแฮงเนาะ เก็บบ่ได้ดอก
มันน้อยโพด เอาไว้ให้มันใหญ่กว่านั้นก่อน
ไป พอละ
อยู่ในหลืบหิน ก็หินก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
ใช่ ส่ำนี้ล่ะ โอ้ย
เห็ดขาว
แปนเอิดตืด
จักสิเอาได้หรือบ่ได้ล่ะ ได้ก็เอา บ่ได้ก็เอา เอาบ่ได้
ได้บ่ได้ก็เอา
เอาบ่ได้ มันเฒ่า
เห็ดแดงหน่อยมันเฒ่า ยามสวย
นี่ดอกหนึ่งว่าอีกติล่ะ ตาดีคัก
บ่ทันเห็น แต่ว่ามีฮอยคนเคลียร์อยู่ของมันไปก็
พี่น้อง ดอกดิน
หักเอาก่อน อุ้ย เอาก่อนเด้อค่ะ เอาไปเฮ็ดข้าวก่ำ เฮ็ดขนม งามงามงาม สวยมาก เอาใส่ตู้ไว้มื้อเดียวนึงเนาะ
แม่น
มื้ออื่นหามันบ่มี มาป่าซุมื้ออยู่ แต่ว่าย้านมันบ่ถืกหม่องมัน
ย้านมันบ่มีหม่อง บ่ย้าน มันก็ออกเป็นหม่องนะ
นี่ อุ้ย งาม พูด ทางพู้นแฮงงามพู้น
งามแฮง
ดอกดิน บ้านเจ้ามีบ่พี่น้อง บ้านข่อยคือหลาย
เป็นป่าเลย
เอาฮอดเห็ด
ตัวมันเสียก็มี ตัวใดมันเฒ่าแล้วก็บ่ต้องเอามา
เอาไปแบ่งคนอยู่เฮือนนำ หาเพิ่นอยากเฮ็ดเนาะ
แม่น
ไปแบ่งคนที่บ้านเราด้วย สองคน
มาหาเทิงเห็ดเอาเทิงดอกดินพี่น้อง
อุ้ย สวย สวยมาก
ปาด งามแฮง
นี่ บ่ต้องไปซื้อข้าวก่ำให้ยากค่ะ
คืองามคัก
เอาดอกดินนี่แหละ พอดีเอาถุงใหญ่มาอยู่ ใส่ถุงเนาะ
แม่น
ไป บ่พอสิหนักย้อนดอก มันบ่หา บ่บาน มันเต็มกำ ล้นกำแล้วเด้มัน
เอาออกมาใส่ข้างนอกพี่
ล้นแล้ว ล้นแล้ว เฮ็ดข้าวก่ำหนึ่งไปวัดซื่อๆ นี่ล่ะเนาะ
เห็ดผึ้ง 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 โอ้ งามขนาดเลย เห็ดขาวดิน นี่พี่น้องดอกหนึ่ง หนึ่งดอก เห็ดขาวดินก็เอาละพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขมพี่น้อง เห็ดผึ้งขม มีสองดอก ไปหาอีก
งามอยู่เนาะ
เห็ดผึ้งหยังน่ะ
เห็ดผึ้งหยังวะ เห็ดผึ้งถ่านหน่อย
แม่นอยู่บ่
เคยกินอยู่
บ่
แต่บ่ฮู้ชื่อมัน มันหลายสะ อัน ก็อย่างนี้
งามเนาะ
นี่ดอกหน่อยนะ ตัวนี้คือเป็นนุ่นๆ โอ้ โคตรปวก มีอีกไหม โหลดเนาะ
แม่น
ออกมาก็เจอเห็ด
แม่น งามคักพี่น้อง เห็ดนาแล ตัวนี้ เห็ดผึ้งขม โอ้ย ดอกน้อยคัก ส่ำบักกระดุมเสือนี่พี่น้อง
โอ้ หามึงเหยียบเห็ด ไอ้ตีนเคลียร์ขึ้นแล้วเว้ย มัน
เห็ดหยังล่ะ
เห็ดหลังเหรอ เห็นบ่ เบิ่งดอกนี้ โอ้ย สอง
อีกสอง
ไปตองโคก งามแฮง เขาเอาบ่เบิดดอกขนาด
ดอกหนึ่ง หนึ่งดอก งามคักพี่น้อง
เนาะ
อันนี้ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหน้าขาวของเห็ดขาวดินนั่น ครึ้มเขา ครึ้มเขา ฝนก็สิตกพอฝนละพี่น้อง ดอกหนึ่ง เสียงฟ้าฮ้องหึมๆ แล้ว ถ้าฝนตกก็สิได้ปิดกล้องก่อนละพี่น้อง เห็ดอะไรจ๊ะ เห็ดบักหอยกลายเป็นเห็ดไป
แต่ว่าเคยเคลียร์แล้วมันนี่แท้คือเงาเลย
เขาบ่อยาก เขาว่ามันขม ผู้เขาบ่มัก ครึ้มหลายก็บ่เห็นหุ่งแล้วล่ะพี่น้อง ครึ้มครึ้มฝนสิตก จักมันสิตกหรือบ่ได้ล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันกำลังมืดเข้ามืดเข้าแล้วพี่น้อง เห็ดนั่นเลยพี่น้อง มันคือแหล่คักแท้ สีเดียวกันกับใบตองเลย เอา เห็ดกอพี่น้อง เห็ดอิหยังตัวนี้ โอ้ย เห็ดขาวดิน มันเฒ่าแล้วพี่น้อง เอาบ่ได้ เสียงฝนอือๆ เลยพี่น้อง พู้นฝนตกทางพู้น ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้อง เสียงฝนตก เห็ดอีหยัง เอ๊ะ บ่แม่นเห็ดกินเด้อ เห็ดหยังนี่ เป็นขาวๆ มีแต่เห็ด บ่แม่นเห็ดกินพี่น้อง เห็ดเบื่อ เห็ดอะไรนี่ เห็ดอะไร เห็ดนาแลบ่นี่ ดอกน้อยมัน แต่เขาเจ้าเหยียบไปแล้วล่ะพี่น้อง
ข้อยก็เก็บสิ ข้อยก็เก็บ ข้อยก็เก็บ มันบอกว่าก้มเก็บเอาอยู่เรื่อยๆ เขาบอกก้มเฮ็ดอันนี้ เก็บเฮ็ดอันนี้ บ่จะปวดหลังอยู่ จะขาด
เห็ดอีหยังนี่ดำๆ นี่ หืม นี่ดำๆ นี่ กินเป็นบ่นี่
หวานคือกัน ก็ได้อยู่มื้อนี้
นี่เด้ แต่ว่าเฮาบ่กล้าเอาดอก
ก็ได้อยู่ดอกนึง
พี่เด้ สองดอก ใส่ละ เอาถิ่มลงใส่ละ เอาถิ่มแล้ว หาบ่เห็นซ้ำ ถิ่มลงนี่ล่ะ โอ้ย งามแฮงพี่น้อง
เบิ่งจะเบิ่งเห็ดมันปูงามเป็นหยัง
แม่นบ่
น่ะ ในกระตา จังว่าบ่รู้จักเหีย แม่เขาจะเอาเห็ดออกจากตู้ เอามาหายใหม่ บัดยามมันก็สิบ่ตั้ง สินอนนอนจังใส่หลาย
ๆ ว่าแต่ฝนสิตกก็บ่ตกซ้ำดอกพี่น้อง ครึ้มมาซื่อๆ เห็ดก็บ่เห็ด ปาดปองสิไปพี่น้อง
นี่ดอกนี่นี่ โอ้ หลายดอกอยู่เจ๊
ลอดหูลอดถ้ำ
แต่ว่าเขาก็สิบ่กินดอก เอาก่อน
เอาเก็บเอา
นี่ดอก แต่ว่ามัน อันบักหอยกินเบิดนะ
ทางขึ้นก็สิเข้าไปนี่ละพี่น้องนี่ สอดปองนี่ละ
กำลังสิรอดก็เลยพ้อเห็ด เขาเหยียบ เขาบ่เห็นดอก เขาจังเหยียบคือ
ฟ้าก็ฮ้องเบิ่ม
มาขึ้นมา นี่กำลังออกดอกเล็กๆ มันนี่ดอกนี่น้อยแฮง
มา
ตาสอง
ขึ้นมาน้ำหูน้ำปองนี่ก็พ้อเห็ด
แหล่เจ๊
ฝนย่อยอีกละ
นี่นี่นี่
อุ้ย เห็ดรังแหล่อีหลี เห็ดหน้าแหล่อีหลี
นี่ดอกน้อยมา
ฝนตก ฝนตก ว่าแต่สิตก ว่าแต่สิบ่ตก ตกจนได้
เนี่ย อันขาวๆ มันนี่นิดหน่อยขายอยู่
เคลียร์ปกนี่ เคลียร์ถมหน่อย
ถมแล้ว เดี๋ยวถมเลยละ เผื่อเราได้มาเนาะ เขามาก็ เขาก็สิมาเก็บต่อ
ฝนตกแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคักพี่น้อง ฝนคือสิตกมืดตึบเลย ก็สิจบคลิปเมือบ้านแล้วพี่น้อง มาเบิ่งยอดได้ยอดหมาน เบิ่งสิได้หลายปานใดพี่น้อง
อันนี้เห็ด อันนี้ไม่ใช่เห็ด
เห็ดหยังนั่น เห็ดอะไรวะนั่น เห็ดก็ได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เห็ดก็นับว่าหมานอยู่ เกือบเต็มตาใหญ่พี่น้อง ตากลางนี่ก็เกือบ ตัวนั้นเห็ด
เห็ดขม
เห็ดเผิ้งขม เห็ดรวมทั่วๆ ไปล่ะพี่น้อง ก็สิจบคลิปส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ คำใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า